พบกันอีกเช่นเคยครับธรรมะก่อนนอน นะ ธรรมะก็คือธรรมชาติแล้วนี่แหละครับ นะที่ ไม่มีใครไปบงการ นะมันเป็นอย่างนี้ของมัน นะก็เลยไป นะต้องใช้คำว่าธรรมะ นะซึ่งเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า นะจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับ แต่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบนะแล้วก็นำมาเรียบเรียง เป็นหลักคำสอนนะเพื่อให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข นะไม่มีความทุกข์ นะนี่คือเป้าหมายหลัก นะของศาสนาเราก็คือหลักความเชื่อนะครับ ที่สามารถพิสูจน์ นะ เป็นความจริงนะฮะซึ่งทุกคนจะต้อง อยู่ใน วังวนตรงนี้ นะ ความจริงสี่เรื่องความจริงสี่ประการเนี่ยอริยสัจสี่นะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรค นะ ซึ่ง พระพุทธองค์นะได้ไปค้นพบนะในเรื่องของความทุกข์นะฮะ ทำอย่างไร ให้มัน ออยู่กับความทุกข์ให้ได้ นะตราบใดที่มนุษย์ยังมีลมหายใจอยู่ นะก็จะเกิดความทุกข์ตลอดเวลานะ เรียกว่าเป็น อะไรฮะเป็นคู่ขนานนะเป็นเส้นขนานนะที่จะเดินตาม นะ มนุษย์นะฮะเหมือนเงาตามติดตัวไปเลยนะจนกว่าจะหมดลมหายใจ <laughs> วันนี้เราคุยกันนะครับในเรื่องของธรรมะ นะ ก็คงจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะ ในเรื่องของ แนวคิดเนาะของแต่ละคน นะครับซึ่ง ก็จะพยายามให้เข้า เข้าในหลักการนะครับ ในหลักคำสอนของศาสนาพุทธเรา พระพุทธเจ้าหลังจากที่ท่านปรินิพพานแล้วนะฮะออกเผยแผ่ นะฮะ ศาสนาสี่สิบห้าปีเนาะ นะหลายท่านก็คงจะทราบแล้วผมไม่ย้อนแล้วกันแต่สิ่งที่อยากจะให้เราได้เห็นนะครับว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว นะ ก็เกิดความ นะเกียร์ว่างนะสับสนโอลหม่านกันพอสมควร นะเพราะว่าเรา มี เจ้าของศาสนานะฮะหรือพระศาสดา นะก็คือพระพุทธเจ้าไม่ พระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งตั้งใคร นะให้ เป็นตัวแทนของพระองค์ นะ ก็ ทำให้เกิดนะครับหลักคำสอน นะ ซึ่ง ช่วงที่ พระพุทธองค์เนาะได้เสด็จปรินิพพาน นะก็เกิด ปัญหาตามมานะครับ อย่างครั้งที่หนึ่งเนาะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ย หลังจากที่ พระพุทธองค์ได้เสด็จปรินิพพาน การสังคายนาครั้งที่หนึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อ สุภัททภิกษุ กล่าวจับจ้วงพระธรรมวินัย สาเหตุของการสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนาะหลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว สุภัททะซึ่งบวชได้ไม่นานแล้วก็ยังไม่ได้ศึกษาหรือปฏิบัติธรรมมากนักนะ จึงไม่มีความเข้าใจ นะใน พระพุทธศาสนาลึกซึ้งพอ ได้กล่าวจับ จ้วงพระธรรมวินัย ลบหลู่พระพุทธเจ้าหลังจากที่ พระพุทธเจ้าเสด็จ นะพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้เพียงเจ็ดวัน นะพระมหากัสสปะนะครับ นะเถระทราบเรื่องก็เกรงว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า จะถูกบิดเบือน ให้ต่างไปจากเดิมแล้วก็อาจเสื่อมลงได้นะฮะ จึงปรารภขึ้นในที่ประชุมสงฆ์ของ ขอมติเพื่อสังคายนา คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ประชุมสงฆ์เห็นชอบ แล้วก็ให้ พระมหากัสสปะเถระ คัดเลือกพระสงฆ์เพื่อทำการสังคายนาพระธรรมวินัย อันนี้ก็คือครั้งที่หนึ่งเนาะ ก็มีพระบวชใหม่ ไปละเมิดพระธรรมวินัย ก็เลยทำให้ ต้องมีการสังคายนากัน สังคายนา ก็คือการประชุมสงฆ์เพื่อรวบรวมตรวจชำระสอบทานและก็จัดหมวดหมู่หลักคำสอนของพุทธเจ้า เพื่อให้มีแนวทางปฏิบัติ ไปในแนวเดียวกัน ก็จะทำให้พระพุทธศาสนามั่นคงและก็อยู่ได้ทนได้นานนะ ก็มีการสังคายนาทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งที่ การสังคายนาครั้งที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ย ครั้งที่หนึ่งก็คือที่ได้นำเรียนไปแล้วก็คือเกิดจากพระภิกษุเนาะ บวชใหม่ จับจ้วงพระธรรมวินัยหลังจากที่พระเจ้า ปรินิพพานไปแล้วเจ็ดวัน นะ พระมหากัสสปะครับเป็นประธาน นะแล้วก็เป็นผู้ซักถาม พระธรรมวินัย มีพระอุบาลี นะแล้วก็เป็นผู้ตอบข้อซักถาม นะทางพระวินัยแล้วก็พระอานนท์ นะก็เป็นผู้ตอบข้อซักถาม นะ ทางพระธรรม การสังคายนาครั้งนี้ก็มีพระอรหันต์พูดถึงพร้อมด้วย ปฏิสัมภิทานะสี่เข้าร่วมห้าร้อยองค์นะนี่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ระยะเวลาในการ สังคายนานะหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วสามเดือนใช้เวลานะฮะทำ นะจัดทำอยู่เจ็ดเดือนนะครับ นะ พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเป็นองค์อุปถัมภ์นะฮะ ทำที่ถ้ำสัตบัน นะเชิงเขา เวภาระกรุงราชคฤห์นะฮะ กรุงราชคฤห์นะแคว้นมังคตชมพูทวีป นะนี่คือการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะฮะก็เกิดจากพระภิกษุกลุ่ม วัชีบุตรนะฮะปฏิบัติผิดพระธรรม วินัยนะฮะ ฉันอาหาร เลยเวลาเที่ยงวัน นะเก็บเกลือไว้ในเขาสัตว์เพื่อเอาไว้ ฉัน นะรับเงินทองไว้ใช้ นะ พระยศนะฮะ พระยศ กาพระยศกา กันทบุตรนะฮะ ซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่เห็นว่าหากปล่อยให้มี พระสงฆ์ปฏิบัติผิดพระธรรมวินัย เช่นนี้พระพุทธพระพุทธศาสนาก็จะเสื่อมลงได้จึง ให้มีการสังคายนาครั้งที่สอง นะพระยศ นะยศ พระยศกา กันทบุตรนะ กันทกะบุตรนะเป็นประธาน นะพระเลวตะเป็นผู้ซักถามพระธรรมวินัย นะพระรัม พระสัมภพ สัมภกา มีเถระเป็นผู้ตอบข้อ ซักถามการสังคายนาครั้งนี้ก็มี พระอรหันต์เข้าร่วมเจ็ดร้อยองค์นะครั้งที่สองนะ ระยะ เวลาในการทำนะทำในปีพศหนึ่งร้อย นะใช้เวลาทำแปดเดือน นะ สถานที่ก็ พระเจ้ากาลา โศก นะ ราชนะกาลาโศกราชนะทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ นะทำที่ วาริการามเมืองเวสาลีแคว้นวัชี นะอันนี้ครั้งที่สองนะฮะ นะพศหนึ่งร้อย ส่วน การทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งก็หลังจากที่พระเจ้าได้เสด็จปรินิพพานไปแล้วสามเดือน อ่ะ สาเหตุนะฮะมาดูสาเหตุการสังคายนาครั้งที่สาม นะฮะบางทีก็จำไม่ได้ <laughs> ต้องกราบขออภัยเกิดจากนักบวชในศาสนาอื่นปลอมตัวเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา นะเพื่อหวังลาภสักการะ นะสร้างความเดือดร้อนให้แก่พระสงฆ์ที่บริสุทธิ์นะ พระโมคคัลลา พระโมก โมคคลาบุตรนะฮะ ติ ติสะเถระเห็นว่าหากปล่อยไว้อาจทำให้ พระพุทธศาสนาเสื่อมลงได้จึงขอความร่วมมือจากพระเจ้าอโศกมหาราช ให้ทำสังคายนาชำระคณะสงฆ์ให้บริสุทธิ์ สำหรับพระสงฆ์นะที่มาชำระสังคายนาครั้งนี้ครั้งนี้ก็พันนะเป็นพระอรหันต์ นะหนึ่งพันองค์นะครับ นะ ก็มี พระโมก นะพระโมคคัลลีบุตรนะฮะ ติสสะเถระเป็นประธาน นะสำหรับเวลาการ กระทำนะทำในพศสองพันห้าร้อยเอ้ยพศสองพันเอ้ยพศสองร้อยสามสิบห้า นะใช้เวลาเก้าเดือนนะครับ นะก็จะ สังคายนากันเสร็จ สำหรับพระเจ้าอโศกมหาราชนะฮะเป็นองค์อุปถัมภ์ ทำที่เมือง นะฮะปาตลีบุตรนะฮะวัด อโศกนะฮะวัดอโศการาม นะ ก็ถ้าพูดผิด นะก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกัน การสังคายนาครั้งที่สามนี้ทำให้เกิดการจัดหมวดหมู่คำสอนของพระพุทธเจ้านะเป็นสามหมวดหมู่เรียกว่าพระไตรปิฎก นะก็ประกอบไปด้วยพระวินัยปิฎกพระสุต พระสูตรตันตปิฎกแล้วก็พระอภิธรรมปิฎก นะ หลังจากที่ สังคายนาครั้งนี้เสร็จสิ้นพระเจ้าอโศกมหาราชนะมีพระประสงค์จะประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่น นะเป็นที่พึ่งทางใจแก่ชาวโลกจึง ทรงส่งพระธรรมทูตออกไปเผยแผ่ นะ พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆนะทั้งหมด นะเก้าสายด้วยกันนะ สายที่หนึ่งนะครับเรามาดู นะก็มีพระ มัชฌินันติ กะเถระนะพร้อมด้วยคณะไปเผยแผ่ นะพระพุทธศาสนาณแคว้น นะ แคว้นกัสมี กัสมีละแล้วก็แคว้นคันธละนะอันนี้คือสายหนึ่ง นะ การสังคายนาครั้งที่สามเนี่ยนะฮะสายสอง ก็คือพระมหาเทวะนะเถระ นะพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่นะเผยแผ่ พลอยแผ่นะฮะพระพุทธศาสนาณแคว้น มหิสมัทนนะฮะ แล้วก็ดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำนะโคทาวารีเนาะอันนี้สายสายสองสายสาม พระ พระลักขิตะเถระพร้อมด้วยคณะนะเผยเผยแพร่เผยแผ่ พุทธศาสนาณวัดณเวณวนวาสีประเทศ อันนี้สายสามสายสี่ฮะ พระธรรม ลัก ลักขิลักขิตนะฮะลักขิต เถระหรือพระโย พระโยนกธรรมลัก ชิตนะฮะเถระพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่พุทธศาสนาณ อัปปรันตะ กชนบทนะซึ่งก็คือบริเวณเมืองบอมเบย์ในปัจจุบัน นะอันนี้สายสี่นะฮะสายห้า พระมหาธรรมรักชิตตเทวระนะฮะพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่พุทธศาสนาณแคว้นมหาราช เดี๋ยวจะถึงไทยแล้วนะฮะ สายหกพระมหาลัก ลักขิทะเถระเนาะ คิตะเถระพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่พุทธศาสนาณ โยนกประเทศนะซึ่งอยู่ทางแถบเอเชียกลาง สายที่เจ็ดนะฮะพระมัชฌิมาเถระพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่ พระพุทธศาสนาณดินแดนแถบภูเขาหิมาลัย นะครับแล้วก็สายที่แปด พระโสนเถระนะพระอุตตรเถระพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่ นะฮะ พระพุทธศาสนาดินแดนสุวรรณภูมิ นะ ก็ได้แก่ดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะมีพม่าไทยลาวเวียดนามกัมพูชาในปัจจุบัน นะแล้วก็สายที่เก้าฮะพระมหินทเถระ นะโอรสพระเจ้าโสกมหาราชนะท่านก็มาบวชนะพร้อมด้วยคณะไปเผยแพร่พุทธศาสนา นะที่ลังกาทวีปในรัชสมัยพระเจ้า เทวนัมปิยติติสุ ติ ติดสุติสะนะฮะ กษัตริย์แห่งลังกาทวีปนะการส่ง พระธรรมทูตออกไปเผยแพร่หลักธรรมของ พระพุทธเจ้าอโศกมหาราชนะทำให้ พระพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ได้ในดินแดนต่างๆของโลกนะอันนี้ก็คือเกิดจากการสังคายนาครั้งที่สามนะฮะ แล้วก็ครั้งที่สี่ นะฮะ ครั้งที่สี่ต้องการให้พระพุทธศาสนาประดิษฐานมั่นคงในลังกาทวีป นะคณะสงฆ์ผู้กระทำก็คือพระมหินทะเถระเป็นประธาน นะแล้วก็เป็นผู้ซักถาม พระอริตะทะเป็นผู้ตอบข้อซักถาม นะการสังคนาสังคายนาครั้งนี้ก็มีพระสงฆ์ร่วมดำเนินการสามสิบแปดรูป นะแล้วก็มี พระเถระผู้จดจำพระไตรปิฎกได้อีกจำนวนเก้าร้อยหกสิบสองรูป นะ ก็ปีพศปีรุ่งขึ้นนะฮะสองสามพศสองพันเอ้ยพศสองร้อยสามสิบหก <laughs> ใช้เวลาทำสิบเดือน นะอันนี้ก็มีเจ้าภาพนะเจ้าภาพอุปถัมภ์ก็คือพระเจ้าเทวานัมปิยติ ติสะนะฮะเป็นองค์อุปถัมภ์ ทำที่ทูปารามนะเมือง อนุ อนุราชบุระนะอ่ะ ชื่อเรียกยากหน่อย นะ ต่อมาก็ การสังคายนาครั้งที่ห้านะครับนะสาเหตุ นะเกิดจากพระสงฆ์แยกกันเป็นสองพวก นะก็คือพวกมหาวิหารกับพวก อภัยคีรีวิหารนะจึงมีผู้เกรง ว่าปัญญาของคนรุ่นหลังจะน้อยลง นะแล้วก็พระเจ้า วัตตะคามณี นะอภัยทรงเกรงว่าหลักธรรมของ พระเจ้านะฮะที่ท่องจำกันด้วยปากเปล่าไม่มีการจดบันทึกไว้ อาจเกิดความคลาดเคลื่อนได้ นะจึงโปรดเกล้าให้จารึกนะพระไตรปิฎกลงในใบลาน นะโดยให้จารึกคัมภีร์ อธิบายความในพระไตรปิฎกเรียกว่าอรรถกถา นะ ส่วน ผู้ พระสงฆ์ผู้กระทำนะ พระละพระรักนะฮะคิตะมหาเถระเป็นประธานแล้วก็เป็นผู้ซักถามพระธรรม วินัยนะพระติสสะเถระ เป็นผู้ตอบข้อซักถาม นะการสังคายนาครั้งนี้ก็มีพระสงฆ์เข้าร่วม หนึ่งพัน รูปนะฮะ ทำเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยไม่ปรากฏระยะเวลาในการทำ นะองค์อุปถัมภ์ก็พระเจ้าวัตตะคามณี อภัยทรงเป็นองค์อุปถัมภ์นะ ทำที่ อาโลกาเลนะสถานณ มนเลชนบทในลังกาทวีป นะ อันนี้ก็สำหรับนะการสังคายนาก็มีอยู่ห้าครั้ง การเผยแผ่เนาะ พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทย นะก็เดี๋ยวเรา เข้าสู่ในตอนที่สองแล้วกันฮะตอนแรกนี้เราก็ได้รู้ความนะ การสังคายนานะฮะนะพระไตรปิฎก นะก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะมีอยู่สามหมวดด้วยกัน ไตรแปลว่าสามปิฎกนะแปลว่าตะกร้าสามใบ นะมีพระ วินัยนะครับนะก็คือกติกาของพระสงฆ์พระภิกษุกับภิกษุณี นะแล้วก็พระสูตรนะฮะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหลัก นะคำสอนสถานที่ต่างๆนะฮะ ที่พระพุทธองค์ได้ ใช้ นะ แต่ละกลุ่มนะครับในการ อธิบายนะในหลักคำสอนของท่าน นะ ก็ เป็นการพูดคุยในเรื่องของการสังคายนาเพื่อที่จะเป็น กฎกติการะเบียบนะที่เราใช้เหมือนกันทั่วโลกนะฮะ ก็ นะถือว่าผมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะแต่เราพอ เราได้ข้อมูลได้ศึกษาแล้วก็เห็นว่าโอ้กว่าจะเป็นมาเป็นพระไตรปิฎกนะฮะ ใช้เวลานานพอสมควร เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ